เราก็จะพากันหากินข้าวนะคะ
จับซ้ำมาแล้ว
นี่
คนก็ยังซ้ำ
ไม่มีอะไรกิน เอาปลากระป๋องนี่แหละมานะคะ ไป กินข้าวกันนะคะ
ครั้งแรก
พากันกินข้าว ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ก้อยนะ ไม่เคยหนักขนาดนี้เลยนะ
ค่อยว่ามันกว่าเลย 10 กิโลเนี่ย
ค่อยกว่าอีก 10 โล
เปาน่ะ ถอยทัพกลับไปก่อนแล้ว แต่เรายังลุยกันต่อนะ
โลละพันก็พอกินแล้ว พอซื้อกินได้
ซื้อกินเถอะทุกคนเอ้ย โลละพัน
ตอนนี้เราก็มากินข้าวป่า
มากินข้าวไหมพี่
นะทุกคน
มาแม่พี่กินข้าว
กินข้าวป่ากันก่อนค่ะตอนนี้
ข้าวป่าจริงๆ นะ
โอเค อร่อยอร่อย
มีแจ่วด้วยเหรอ ดี
กินข้าวกับมะม่วงให้มันนะซู ลักกินอยู่ผู้เดียวบ่ซู
เอาไหม
ข้าวเรา
มาไหมพี่
เนี่ย เรามีปิ้งไก่ด้วยนะ เอาไป กินทุกคน
เจ้าจะกินข้าวกับมะม่วงอะไรบุ อ๋อ
เฮ้ย มากินอันกินถูกอ่ะ
มะม่วงควายนะผมมันละมีหนาว มันละมีเละนะคือ
อันนี้จะมันเละ มันเละมันแฉบ
อีโอนได้อันนี้นะ ห่อข้าวเฮือน่ะ
บ่
ลูกสาวลงทุนห่อข้าว
โอ้ ข้าวเฮือพร้อม
เนี่ย พกมีดมาด้วยนะเนี่ย
มาปาด
ตามมาดิ
นี่เกินไป
กินข้าวแล้วก็ต่อนะคะ
ไม่เจอกระตารถมาดิ
นี่ไงของเราเนี่ย
โอ้
เอา จัดการเลย
โห มาเจอของป่านี่ นี่นี่
มันไข่ใหม่ๆ แล้วนะนี่
ใช่ ใหม่ๆ เลย
ไข่ใหม่ๆ เลยนะ โอ้ กี่ฟอง สอง สี่ ห้า
สอง สี่ ห้า 50
50
50 อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะ หาเห็ดมาเจอไข่ป่า แล้วจับมัน มันจะเน่า มันเพิ่งจะไข่ใหม่ไม่ใช่เหรอแม่พี
ใช่ ไข่ใหม่อันนั้นน่ะ เพราะว่ามันใหม่ๆ อยู่เลยนะ
ดู ดู
โอ้โห
ห้าฟอง
มาทำตรงที่กำบังดีๆ เลยนะเนาะ
เนาะ
เฮ้ย ถ้าเราจับแล้วมันจะนั่นไหม
น้องวิวร้องลั่นป่านะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเจออะไร ป้า กูตั้งแต่นี่มาเลยนะ นี่ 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 อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง
นี่ค่ะพี่ปาน
โอ้ย นี่ เป็นบุญแล้วนะที่ได้เห็น ปะตุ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  นี่ ขอรูปนี้แคปก่อน เก็บได้เลยนี่ น้องวิว เก็บ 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 ใครเป็นคนเจอนี่
แอดเตอร์
แอดเตอร์ โอ้โห มัน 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 เออ ถ้าอย่างนี้ก็ชื่นใจหน่อย ก็มาถึงบ้านแล้วพอดีแบตหมดนะคะ พูนตัวเล็ก <laughs> เดินไป พวกวกพวกวก เห็นแม่มาก็โดดขี่หลังตุ๊บหนึ่งอะ โอ้ย แม่ไปเดินเป็น 100 โล 10 โล 20 โล ระยะทางมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่าได้เห็ดนะคะ หมานหรือเปล่านะคะ กับครั้งแรกนะคะที่ขึ้นเขานะคะ นี่เนาะ มาแม่ แล้วถ้าไปเก็บเสื้อมาจะสิเหรอ เพื่อมาแจก เดี๋ยว บ่ เสื้อพอดีเลยนะเฮ้ย นี่เดี๋ยวแม่ก็จะแกงสู่กินนะคะ เดี๋ยวให้ยายอยู่แกงให้กินเนาะ นี่ หลังจากที่ไปหามานะคะ สองรอบนะคะ สองรอบ <laughs> เดี๋ยวจะได้กินหมายปีแล้วนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่จะได้กินเห็ดเผาะนะคะ นายศักดิ์ไม่ได้ขึ้นภูป่ะ กล้วยหอม โอ้ย พวกได้ยันรถไปเฮ้อะนะ โทรหาโดมก่อน ไปหาเห็ดก็เจอแต่ดอกบานๆ นะคะ ค่ะ ก็เหมือนฝนจะมานะคะ ไปก็ไปติดฝนอยู่บนภูเขาเนาะ กกอกก็เหมือนฝนจะมาจริงๆ แหละ ถ่ายคลิปก็โอ้โหนะคะ ทั้งฝนทั้งอะไรเนาะ จ้ะ ตั้งเค้าเมฆดำมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มตั้งเค้ามาแล้ว ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็หาเห็ดกันต่อนะคะ นี่เพิ่งได้เท่านี้นะคะ ขึ้นเขามา นี่นะคะ ก็มาเจอนี่ เขานี่ค่อนข้างที่จะรกหน่อย นี่ค่ะ เห็ดเผาะ นี่เขาเรียกว่าเห็ดเผาะนะคะ นี่ นี่ แล้วก็นี่นะคะ นี่ นี่ อยากให้พี่สมรได้กินจังเลย นี่ค่ะ จะได้หรือเปล่า วันนี้จะเดินทางกลับไปจำปาดงนะคะ ไปจำปาดงเนาะ พาเจ้าตัวน้อยไปหาหมอด้วย รกหน่อยหนึ่งป่านี้ แต่มันเคยออก ก็เลยมาดู ตรงนี้ มันเคยออก นี่ก็เห็ดเผาะนะ โนนๆ อย่างนี้นะ นี่ ถ้ามันเกิดมันก็เห็นนะ ถ้าฝนตก FC นี่ดอกใหญ่ๆ เลยเนี่ย กำลังจะโผล่ออกมา กำลังจะโผล่ออกมานะคะนี่ นี่ นี่ ควัดลงไปข้างล่างก็ยังเจออีก นี่ นี่ค่ะ สี่ดอก นี่ เจอแล้วเนี่ย FC นี่ นี่ นี่ดอกนี้ก็ใช่ ดอกนี้ก็ใช่ กำลังจะเกิด FC ถ้าเจออย่างนี้ สนุกนะเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้นะ คัก อันนี้แหละเห็ด นี่ เอาขึ้นมา ขึ้นมา โห ดอกเบ้อเร่อเลยดอกนั้น นี่ก็ใช่ ไปไหนละดอกหนึ่ง รู้สึกว่าเขี่ยออกมาแล้ว อื้อหือ ฝังดินอยู่ ยังไม่โผล่ นี่ คุ้ยเขี่ยดูนะคะ เล็ก มันอยากเกิดอยู่ แต่มันก็เล็ก ดู FC เขาอยากเกิด แต่ดอกเล็กเราก็เอา ก็ถือว่ากินไม่เล็กเท่าไหร่ อ่อนๆ